สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรเสลดเป็ดนะครับผมสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้นะผมผมก็จะมาทำการเปลี่ยนโคมไฟหน้านะครับผมรวมถึง ชุดฝาครอบนะครับผมนี่นะครับผมซึ่งมันได้แตกหมดแล้วนะผมผมก็เลยได้ทำการสั่งชุดใหม่มานะผมจาก Lazada เลยนะผม มาทั้งชุดโคมไฟนะครับผม แล้วก็ ชุด ฝาครอบนะครับผมหน้ากากหน้านะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนกันนะครับผมเนื่องจากชุดเก่าแตกหมดแล้วนะผม รวมถึงขายึดต่างๆนะผม ก็ได้หักหมดแล้วก็เลยทำการเปลี่ยนทั้งชุดเลย ล่าสุดแม่บ้านนะผมตัวนี้เป็นรถแม่บ้านเป็นรถภรรยานะผมล่าสุดภรรยาบอกว่า ไฟต่ำนะผม ขาดอีก <laughs> นี่นะผม ซึ่งไม่ได้สั่งมานะผม ซึ่งเพิ่งมาบอกล่าสุดนะครับผม นี่ ติดจะไฟสูงนะผม ไฟต่ำขาดนะครับผม แล้วก็รอเปลี่ยนบัลลังก์แล้วกัน แต่วันนี้ก็จะเอาเป็นชุดโคมไฟหน้านะผมแล้วก็เป็น ฝาครอบไฟหน้านะผมหน้ากากไฟหน้านะผมตัวนี้เลยนะผม สองชุดนี้ โอเคครับผมเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ ซึ่งหลักๆนะผมเราจะต้องถอดน็อตสกรูตัวนี้นะผมเป็นไขควง ปักแฉกนะผม ตัวนี้นะผมแล้วก็ จะเป็น ตัวนี้นะผม สองตัวสองข้าง ฝั่งนี้ด้วย นี่นะครับผม โอเคเริ่มถอดกันเลยครับได้ทำการถอดแล้วนะครับผม ก็จะมีสกรูน็อตตัวนี้นะผมใช้ไขควง ปากแฉกนะผมในการขันนะผม เมื่อถอดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะผมนี่คือชุดเก่านะผมแตกหมดแล้ว ทำการ ซ่อมด้วยกาวไปแล้วครับผมเห็นไหมชุดตรงนี้ก็ซ่อมด้วยกาวนะผมซึ่งผมไม่ได้เป็นคนซ่อมนะผม ไม่รู้ภรรยาเอาไปร้านไหนนะผมซ่อมนะผม ทำให้เสียชุดไฟไปเลยนะผม นี่นะผมผมไม่แน่ใจว่า จะใส่กับชุดใหม่ได้หรือเปล่านะผมผมก็เลยสั่งมาใหม่เลยนะผมตัวนี้เนื่องจากภรรยาเอาไปทำนะผม เสียเลย นี่ กาวเยิ้มมาติดโคมไฟด้วย ซึ่งผมก็จะต้องทำการ ถอด หลอดไฟออกนะผมดวงไฟออกนะผมคิดไปคิดมานะผมผมก็จะไปหาซื้อ หลอดไฟมาใส่เลยนะผมเพราะว่า หลอดไฟส่องสว่างตัวนี้มันขาด ไฟต่ำนะครับผมติดแต่ไฟสูงนะครับผม เดี๋ยวจะไปหาดูแถวร้านใกล้บ้านแถวนี้นะครับผม ว่าจะมีขายไหม ก่อนอื่นก็จะมาถอดตัวนี้ก่อนนะครับผมโอเค เรามาเริ่มถอดกันเลยครับนี่มันจะเป็นขั้วแจ็คนะครับผม นี่ดึงออกได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม เป็นแจ็คแบบนี้ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกได้เลยนี่นะครับผม นี่ นี่นะครับผมเมื่อถอดออกมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าเราต้องการถอดถอด หลอดไฟอีกนะครับผม หลอดไฟตัวนี้นะครับผม เราก็จะต้องขัน น็อตสกรูตัวนี้นะครับผม เพื่อเอา หลอดไฟออกมานะครับผม แต่ผมจะไม่ถอดนะครับผมเนื่องจาก หลอดไฟข้างในนี้นะผมมัน ได้ขาด ไฟต่ำไปแล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะผมวิธีการถอดนะครับผมก็คือขันตัวนี้เลย นี่นะครับผม ก็จะเด้งออกเลยนะครับผม นี่นะจะออกมาแบบง่ายดายเลยนะครับผมเมื่อตัว สปริงเด้งออกแล้วนะผมก็ประมาณนี้นะผม แต่ผมก็จะไปหาซื้อหลอดไฟมาใส่ใหม่ด้วยนะผม ซึ่ง ผมไม่รู้นะผม พยายามเพิ่งมาบอกนะผมว่า หลอดไฟ หลอดไฟต่ำนะผมขาดด้วยนะผม ซึ่งผมก็จะต้องไปหาซื้อแถวร้านแถวนี้นะผมเพื่อมาใส่นะผมกับชุดไฟใหม่เลยนะผม ตัวนี้เป็นชุดโคมไฟ ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบหก นะครับผมหากท่านผู้ชมใช้รุ่นนี้อยู่นะครับผม ต้องการสั่งนะผมก็คือชุดโคมไฟ Scoopy i สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก นะผม ใช้ชุดโคมไฟชุดชุดนี้เลยนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ ซื้อหลอดไฟมาแล้วนะครับผม หนึ่งร้อย สี่สิบบาทนะครับผมตัวนี้ นี่ตัวเก่า นี่ ซึ่งชุด โคมไฟตัวนี้นะผมที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผม ก็สองชิ้นนะผมก็อยู่ที่เก้าร้อยกว่าบาทนะครับผม โปรเจกต์วันนี้ก็พันกว่าบาทนะครับผม <laughs> จริงๆถ้า ชุด ตัวเก่านะผมมันไม่หักตรงนี้นะที่ช่างเขาทำมานะผมที่เขาไม่หยอดกาวกาวร้อนไปนะผมก็ไม่ต้องซื้อชุดใหม่มาใส่เลยนะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูเขาชุดเก่านะผม นี่ หยอดกาวนะผม และมีการหักตรงนี้ด้วย ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม โอเค เอาไอ้โค้งมาถอดตัวนี้ออกกันนะครับ ค่อยๆถอดนะครับผม เพราะว่ามันเด้งไกลมาก กดไว้หน่อยนะครับผม ไม่ต้องถอด จนน็อตออกเลยนะครับผม เพราะว่านิดเดียวมันก็ได้แล้วนี่นะครับผม ต่อมา ก็ใส่หลอดไฟนะครับผม นะครับผมวิธีการใส่หลอดไฟนะครับผม มันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นรูล็อกนะครับผม โอเคได้แล้วนะครับผมนี่ ต่อมานะครับผมก็ใส่ ยางครอบนะครับผมกันน้ำ กันฝุ่น ไปเลย ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นน็อต แถมมาให้นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ปึ๊บ ตกไปแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นจุกตัวนี้นะครับผม กันน้ำเข้านะครับผมกันฝุ่นเข้า โอเค ได้แล้ว นี่นะครับผม เมื่อเราประกอบ ชุดหลอดไฟได้แล้วนะครับผม เราก็จะมาประกอบ ขายึดกันนะครับผม ขายึดระหว่าง หน้ากากนะครับผม เข้ากับ โคมไฟนะครับผม นี่นะผมก็จะเป็น ขายึดตัวนี้นะผม นี่นะผม ก็จะใส่แบบนี้ นี่นะผมก็จะมีน็อตมาให้แล้วก็ขันไปเลยนะครับผมให้แน่น นี่ครับผม เมื่อขันได้แล้วนะผมนี่ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ปรับได้นะครับผม จะเป็น ไว้ยึดกับ ชุดโคมไฟนะครับผมแล้วก็ ไว้ตั้งระดับไฟได้ด้วยนะครับผมให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับผม ไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปนะครับผม นี่ก็จะมีตัวนี้นะครับผม ก็จะสอดเข้าไปเลยนะครับผม สอดแบบนี้ นี่นะครับผม นี่ ก็ปรับเข้าตัวนี้ ขันให้เข้ากันเลย ดีแล้วผม ก็ประกอบเข้ากันเลยนะครับผม นี่ เป็นล็อกของมัน ปึ๊บ ฝั่งนี้ด้วย ปึ๊บ นี่ ก็จะได้แล้วนะผม นี่ที่ผมบอกว่ามันปรับได้แล้วผม นี่นะผม เราก็จะขันตรงนี้ เพื่อปรับนะครับผม จะค่อยปรับที่หลังนะครับผม เอาไปประกอบกันก่อนนะครับผม ต่อมานะผม เราก็มาประกอบใส่กับตัวรถเลยนะครับผม ก็เสียบแจ็คให้นะครับผม แจ็คขั้วสายไฟนะครับผม เข้ากับขั้วโคมไฟเลย อึ๊บ อืม แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเลย ไม่ยากครับผม ผมลืม ต้องใส่กิ๊บด้วย นี่นะผม ซึ่งเขาไม่ได้แถมให้นะผม เราก็จะต้องถอดเอาจากตัวเก่านะผม นี่นะผม ลืมนะผม เราต้องใส่กิ๊บด้วย นี่ รู้สึกว่าสั่งชุดสีมาไม่ตรงกันนะครับผม อันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นสีขาวครีม ไม่เป็นไรครับผม มันก็จะออกขาวมุกหน่อย ตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับการติดตั้งชุดโคมไฟหน้านะครับผม Scoopy i ปี สองพันสิบสอง นะครับผม ตัวนี้ เป็นปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก นะครับผม รุ่นนี้ โอเคครับผม มาลองดูระบบไฟกันนะครับผม ว่าจะติดไหมไฟต่ำ โอเค ไฟสูง โอเคครับผม ส่วนปรับนี่ขอให้ปรับทีหลังแล้วกัน ถ้ามันต่ำมาก หรือว่าเปิดไฟสูงแล้วมันสูงมากนะครับผม ต้องไปเทสตอนเวลาขับกลางคืนนะครับผม โอเคครับผม ติดแล้ว โอเคครับผม ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผม เรียบร้อยดี ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ช่องเพชรเสลดเป็ดนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ